สวัสดีครับ มาดูเฉลยข้อสอบสสวทนะครับ คราวนี้เนี่ยมาดูก่อนเลยนะครับ โจทย์บอกว่าให้ y เป็นจำนวนเต็มซึ่ง y มากกว่า สอง โดยที่นะครับ สี่ร้อยสิบสี่ เท่ากับ y คูณ p บวก r และ สามร้อยแปดสิบ เท่ากับ y คูณ q บวก r เมื่อ p q และ r เป็นจำนวนเต็มบวกนะครับ จงหาค่าของ p คูณ q คูณ r นะครับ โอเค อันนี้คือโจทย์กำหนดนะครับ สองอันนี้ผมก็ให้เป็นสมการที่หนึ่งและสมการที่สอง ผมก็จับสมการที่หนึ่งลบสมการที่สอง ซ้ายลบซ้ายนะครับ เท่ากับขวาลบขวา สี่หนึ่งสี่ลบสามแปดศูนย์ก็คือสามสิบสี่นะครับ ขวาลบขวานะครับ r ตรงนี้ลบกันก็ตัดกันนะครับ หายไป ก็จะเหลือ y คูณ p ลบ y คูณ q นะครับ แล้วเราดึง y ซึ่งเป็นตัวร่วมก็เหลือ y คูณ p ลบ q นะครับ สามสิบสี่ ตรงนี้ผมแยกเป็นสองคูณสิบเจ็ดนะครับ ก็จะเท่ากับ y คูณ p ลบ q โจทย์กำหนดให้ y นะครับมากกว่าสอง แสดงว่า y เนี่ยจะต้องเป็นสิบเจ็ดเท่านั้นนะครับ เพราะว่าถ้า y เป็นสองไม่ได้จะขัดแย้งกับเงื่อนไขที่โจทย์กำหนด เพราะฉะนั้นเราก็จะได้ว่า y เนี่ยคือสิบเจ็ด แล้วก็ p ลบ q นะครับจะเป็นสองนะครับ เรามาวิเคราะห์ต่อนะครับ แสดงว่า y คือสิบเจ็ดนะครับ ต่อมาเนี่ยเราก็จะมีสมการหนึ่งนะครับ ก็คือตัวตั้งเท่ากับตัวหารคูณผลลัพธ์บวกเศษนะครับ เพราะฉะนั้นผมก็เลยจับสิบเจ็ดเนี่ยไปหารสี่ร้อยสิบสี่ สิบเจ็ดหารสี่ร้อยสิบสี่ได้ผลลัพธ์เป็นยี่สิบสี่เศษหกนะครับ แล้วก็สิบเจ็ดไปหารสามร้อยแปดสิบก็ได้ยี่สิบสองเศษหกนะครับ เพราะฉะนั้นเราก็จับไอ้ตรงนี้เนี่ยมาเขียนอยู่ในสมการตัวตั้งเท่ากับตัวหารคูณผลลัพธ์บวกเศษ ดังนั้นสี่ร้อยสิบสี่นะครับ ก็จะเท่ากับสิบเจ็ดคูณกับยี่สิบสี่ เพราะเมื่อกี้เราหารแล้วนะครับ ผลลัพธ์ได้ยี่สิบสี่ใช่ไหมครับ เศษเป็นหก เราก็บวกหก สามร้อยแปดสิบเหมือนกันนะครับ เท่ากับตัวหารคือสิบเจ็ดคูณผลลัพธ์ เมื่อกี้เราก็สิบเจ็ดไปหารสามร้อยแปดสิบ ผลลัพธ์คือยี่สิบสองนะครับ เราก็จะได้ว่านะครับ สามร้อยแปดสิบ เท่ากับสิบเจ็ดคูณยี่สิบสอง บวกเศษ เศษหกนะครับ เมื่อกี้เราหารได้เศษหกนะครับ เพราะฉะนั้นสมการที่สำคัญก็คือตัวตั้งเท่ากับตัวหารคูณผลลัพธ์บวกเศษ เพราะเราก็วิเคราะห์ สี่ร้อยสิบสี่ เท่ากับ y คูณ p บวก r แสดงว่า y คือสิบเจ็ด p ก็คือยี่สิบสี่ r ก็คือหกนะครับบัน p คือยี่สิบสี่ สามร้อยแปดสิบ เท่ากับ y คูณ q บวก r แสดงว่านะครับ y คือสิบเจ็ดนะครับ q คือยี่สิบสอง r คือหก เพราะ q ก็ได้ยี่สิบสอง และ r เป็นหกนะครับ โจทย์ถามคือ p คูณ q คูณ r นะครับ คุณก็เอาไปลองคูณดูนะว่า p คูณ q คูณ r มีค่าเท่าไหร่นะครับ โอเค